โดยสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ในพื้นที่อบรม 2 และ 3 ได้ตั้งใจปฏิบัติตามเสขิยวัตรหมวดที่ 2 โภชนะปฏิสังยุต หมวดธรรมที่ว่าด้วยมารยาทในการรับประทานอาหาร อาทิ การบิณฑบาตด้วยความเคารพ การประมาณในภัตตาหาร และการฉันด้วยความเคารพเป็นต้น โดยสามเณรทุกรูปเมื่อได้รับภัตตาหารมาแล้วจะต้องนั่งสมาธิ เพื่อพิจารณาอาหารก่อน ว่าภัตตาหารนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่จะกลายเป็นเรี่ยวแรง เป็นกำลังในการประพฤติปฏิบัติธรรม จากนั้นจึงกล่าวคำพิจารณาธาตุปฏิกูลปัจเจเวคณปาฐะ และกล่าวคำปฏิญาณก่อนฉันภัตตาหารว่า ตั้งกายตรง ดำรงสติมั่น ไม่พูดคุยกัน ไม่รับประทานเสียงดัง ตะล่อมข้าวเข้ากลาง ตักวางเรียบร้อย น้อมข้าวทุกคำเป็นดวงธรรมภายใน จะเห็นได้ว่าคำปฏิญาณนี้เป็นการตอกย้ำให้สามเณรทุกรูป พึงสำรวมในเสขิยวัตรหมวดที่โภชนะปฏิสังยุต เพื่อความงามสง่าในศีลาจารวัตร ซึ่งพระพุทธองค์ทรงบัญญัติขึ้นเพื่อให้ผู้บวชในบวรพระพุทธศาสนาได้ปฏิบัติตามด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย สงบ สำรวม งามสง่า ทำให้ผู้พบเห็นเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัยยิ่งยิ่งขึ้นไป และหลังจากที่สามเณรขบฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไปทำความสะอาดภาชนะ เช็ดจาน ช้อน ส้อมให้แห้ง และวางในจุดวางจานให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สำหรับสามเณรเมื่อได้ปฏิบัติตามหลักเสขิยวัตรแล้ว ทุกรูปต่างมีความชื่นชอบ เพราะรู้สึกถึงความปรารถนาดีของพระอาจารย์ที่อยากให้สามเณรทุกรูป นอกจากจะมีความมีระเบียบวินัย รักความสะอาดมากยิ่งขึ้นแล้ว ยังมีเสขิยวัตรที่งดงาม พร้อมเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธา และเมื่อสามเณรได้ลงมือปฏิบัติ และทำตามที่พระอาจารย์สอนก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ครับก็เจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ หลวงพี่เองพระอาจารย์พิชิตโชติวโรรับบุญเป็นผู้ช่วยในโครงการอบรมธรรมทายาทสามเณร 5,000 รูปในโครงการ และก็ อยู่ที่หน่วยงานของไซต์3นะครับก็รับบุญหน้าที่นำฉันโดยวัตถุประสงค์ของการนำฉันของสามเณรก็จะมุ่งตรงไปที่การให้สามเณรได้ขบฉันเหมือนพระแล้วก็ให้ได้อบรม ฝึกเสขิยวัตรให้ได้ดูแลตัวเองซึ่งเน้นอยู่3อย่างซึ่งหลวงพี่เองได้ ให้ฝึกสามเณรนะครับในการถวายข้าวพระ เหมือนอย่างพระซึ่งน่ารักมากนะครับสามเณรเนี่ยได้ตกแต่งจานข้าวอย่างสวยงามเลยแล้วก็น้อมบูชานึกสมมุติว่าตัวเองเนี่ยเป็น ใสเป็นแก้วใสเป็นเพชรแล้วก็นึกจานข้าวไว้ที่กลางท้องถูกหลักวิชาที่จะน้อมถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและประการที่สองก็จะได้ให้ ขบฉันอย่างมีสติ แล้วก็จะนำเอาเรี่ยวแรงและพละกำลังจากการขบฉันมาฝึกฝนอบรมตนเองแล้วก็ไปสร้างคุณงามความดีประการที่3ในการพิจารณาอาหารก็จะฝึกพิจารณาอาหารให้ พอดี ประมาณในการขบฉันซึ่งจะเห็นว่าตั้งแต่ตอนน้องสามเณรเข้าลายตักภัตตาหารก็จะมีความสงบเสงี่ยมหลังจากที่ทางโครงการได้แนะนำในการขบฉันดูแลบอกถึงเสขิยวัตรและดูแลแต่ในบาตรของตนและก็เดินให้สงบเสงี่ยมพิจารณาอาหารไปพอมาถึงที่นั่งก็ทำตามพระอาจารย์พระพี่เลี้ยง นั่ง ตัวตรงหลังตรงซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งที่เน้นมากๆเพราะว่าเด็กส่วนมากจะโน้มตัวทานข้าวแล้วก็จะสนใจอยู่กับเบื้องหน้าเช่นดูหนังดูละครหรือดูทีวีแต่ เมื่อเรามาฝึกเป็นพระแล้วก็จะต้องมีใจที่จดจ่อมีสติอยู่ณเบื้องหน้าเวลาขบฉัน
พระอาจารย์สอนให้ ฉัน แบบ ไม่พูดคุยกันครับ แล้วก็ ต้องเดินเป็นแถวครับ เดินเป็นแถวมาตัก ภัตตาหารครับ ตักเสร็จก็มานั่งตรง ที่นั่งครับ ตักเยอะก็ไม่ได้ครับ ตักน้อยก็ไม่อิ่มครับ ต้องตัก ประมาณปานกลางครับ ต้องมีความ ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นไม่พูดคุยกัน ไม่ฉันเสียงดังตะล่อมข้าวเข้ากัน ตักวางเรียบร้อยน้อมข้าวทุกคำครับ ดีกว่าอยู่ที่นี่พระอาจารย์สอนแล้วก็ได้มา ฟังธรรมอะไรพวกนี้ครับ อย่างแรก พระอาจารย์จะอันนี้ครับ ถ้ากลุ่มไหนเรียบร้อยจะได้ ยืนครับ แล้วก็ไปตักภัตตาหารครับ แล้วก็เดินมาเป็นแถวครับ แล้วพระพี่เลี้ยงเขาจะตักให้ครับ นั่งสมาธิก็นึก พระอาจารย์ก็สอนว่านั่งสมาธิก็นึกแต่ภัตตาหาร ที่อยากได้กินอะไรก็นึกอย่างนั้นครับ จะส่งบุญไปให้ครับที่มาถวายภัตตาหารครับ อยากให้เขาได้บุญครับ ส่งบุญไปให้เขาแล้วก็ ส่งบุญให้พ่อแม่ด้วยครับ
รู้สึกดีครับ เวลาทานอยู่ที่บ้านก็จะทานพร้อมกับแม่ หรือบางทีก็ทานก่อนพ่อแม่ครับ แต่มาอยู่ที่นี่ก็รู้สึกดีครับ ได้กินกับเพื่อนๆพร้อมกันครับ มันรู้สึกดีแบบ ได้บุญด้วยครับ เหมือน ข้าวมันอยู่ในท้องด้วย เหมือนมันใส่อยู่ในท้อง มันรู้สึกเหมือนได้บุญ พอผมมาอยู่ที่นี่ แม่ก็ให้ผมมาบวชที่นี่ครับ ผมก็มาบวชที่นี่ ตอนฉันข้าวผมก็รู้สึกดีครับ มีอาหารให้ตักตลอดอยู่ที่บ้านก็รู้สึกดีเหมือนกันครับ แต่ แม่ก็บางทีแม่ก็ให้กินก่อนครับ บางที ก็ต้องรอพ่อแม่บ้าง พระอาจารย์สอน ตั้งใจตรงดำรงสติมั่นคำพวกนี้พระอาจารย์เขาบอกผมครับ ผมก็ ลองดูครับ แล้วมันก็ รู้สึกดีครับ บางทีก็รับบุญจุดประจำของตัวเองครับ บางทีก็เปลี่ยนบางอาทิตย์ก็เปลี่ยนบ้างครับ อยู่ที่นี่รู้สึกดีครับ มันมีเพื่อนหลายคนครับ แถมเรา รู้จักเพื่อนหลายคนยิ่งดีครับ ได้ยิ่งได้ช่วยเหลือกันครับ เวลารับประทานอาหารหรือพระอาจารย์สอนให้มีระเบียบวินัยครับ ผมก็ เมื่อก่อนไม่ค่อยจับช้อนส้อมครับ แต่พอมาบวชผมก็เริ่มจับช้อนส้อมครับ พอเริ่มจับไปทุกๆวันมันก็เริ่มชินครับ พระอาจารย์สอนการใช้ช้อนส้อม ใช้ยังไงอย่างนี้ครับ ผมก็เรียนรู้ไปครับ เรียนรู้การฉันด้วยครับ แล้วไอ้นั่นก็ดีขึ้นครับ พระอาจารย์ก็สั่งสอนดีครับ ถ้าตักเยอะก็ให้เขาเอาลงไปหน่อยครับ ตักน้อยๆครับ ถ้าเขาตักน้อยก็ให้เขาเพิ่มอีกหน่อยครับ พระอาจารย์เขาบอกถ้าฉันไม่หมด เราก็อาจจะมีกรรมบาปอยู่ครับ ผมก็เลย บอกเพื่อนว่าให้กินให้หมดครับ รู้สึกดีครับ พอบวชแล้วมันรู้สึก เหมือนแบบได้โกนผมได้บุญให้พ่อแม่ ปู่ย่าตายายที่ เขาจากไปแล้ว เราก็ส่งบุญไปให้เขาได้ครับ ให้เขาไปเกิดชาติหน้าดีครับ การได้บุญก็เหมือนกับ เราอิ่มบุญครับ เหมือนได้เรากินข้าวครับ อยู่บ้านผมก็ติดเกมทั้งวันครับ บางครั้งก็ไม่ค่อยช่วยพ่อแม่ครับ แต่บางครั้งทำแต่งานบ้านไม่ค่อยลงไปช่วยพ่อแม่ทำงาน ดูแต่บนบ้านอย่างเดียวไม่ช่วยพ่อแม่ ผมก็เลยอยากจะมา แม่ผมก็บอกว่าอยากบวชไหมผมก็เลยมาบวชตามที่แม่บอกครับเพราะบวชให้แม่กับพ่อดีกว่าครับ รู้สึกดีขึ้นครับ รู้สึกเมื่อก่อน เป็นเด็กที่ติดเกมครับ ติดมากเลยครับ โทรศัพท์นี้ เมื่อก่อนนี่นอนตี 4ตี 5ครับ แต่เดี๋ยวนี้พระอาจารย์ก็สอนให้นอน สัก 3-4 ทุ่มครับ เมื่อก่อนผมเป็นร้อนในบ่อยครับ ผมนอนไม่ดึก ผมก็ค่อยๆหายทยอยไม่ค่อยเป็นไรแล้วครับ รู้สึกดีกว่าโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์เล่นทั้งวัน แบตก็หมดครับ แต่ผมไม่ค่อยอยากจะเล่นเลยครับ เพราะว่าถึงจะบวชเสร็จไปเล่นก็ไม่มีประโยชน์ ก็ไม่ได้ช่วยพ่อแม่ แต่ผมว่าการบวชนี่ดีที่สุดแล้วครับ ได้บุญเยอะแล้วครับ